ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ มาดูลูกสาวตำส้มตำหน่อยนะ ดูอุปกรณ์ อันนี้จะตำอะไรเนี่ย
ตำป่ากุ้ง
ตำป่ากุ้ง
ป่าใส่กุ้ง
มีอะไรอันแรกก็คือ
กุ้ง
อันนี้
กุ้งต้ม
ต้มและลวกลวก
ใช่
อันนี้
ปลาร้า
น้ำปลาร้าอันนี้ล่ะ
ไอ้ไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง
เอาไว้ไว้ข้างบน
อ๋อตัวนี้ก็เป็น มะละกอสับแล้วมะเขือมะนาว มะเขือเทศ อ่าตัวนี้ก็ปู โอ้อันนี้มีถั่ว ตัวนี้เป็น
กระถิน
กระถินเม็ดกระถินนะที่น้าเล็กไปเก็บเขาก่อนนะแล้วก็ อันนี้เป็น ใบผักชีใบเลื่อย แล้วก็มีตัวนี้เป็น แหนมใช่ไหม
ใช่
แหนมแล้วก็มีใบ
ชะอม
ชะอม ตัวนี้ น้ำตาล
น้ำตาลน้ำปลาแล้วก็ผงชูรส
อ่าโอเค ก็มาดู ลูกสาวตำส้มตำหน่อยเดี๋ยวลองชิมดู
แล้วถ่ายตำน้ำด้วยเหรอ
ก็ใส่มะเขือเทศ บีบมะนาว
อืมที่เหลือก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย
ใส่ใส่ทั้งเปลือกไปเลย ก็มีมะเขือไปด้วยมะเขือเปราะนะ ก็ โขลกให้กันให้เข้ากันนะเดี๋ยวก็จะปรุงรส เริ่มที่น้ำปลาร้ากี่ช้อนเนี่ย
สามแบบ
สามทัพพี
ไม่ต้องเต็มมาก
นะ อืม
แม่หนูไม่ได้คิดเต็มมาก
น้ำปลา โอเค เป็นน้ำตาลใช้น้ำตาลทราย
ใช่
ไม่มีน้ำตาลปี๊บอ่ะ
ไม่
ไม่มีอ่ะ แป๊บผงนัว
นี่ตามใจชอบ
อืม โอ้ดู เริ่มมีน้ำเข้มข้นนะฮะนะ อ่ะลองชิมดูสิ
แล้วขอใส่ผักก่อนได้ไหม
อ่าอ่าเติมผักฮะนี่พวกเม็ดกระถิน ผักชีใบเลื่อยนะถั่ว
เต็มเลยผัก
ชะอม
โอเคตามต่อ
โขลก คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นไงดูน่ากินไหม ส้มตำสาวมหาลัย
เอากระดองมันออกลูก ฉีกตรงกลางข้างบนเออ เขาหักตรงกลางครึ่ง
อืม
เอาน้ำทิ้งออกไปเลยนี่ตรงกลาง
นี่ ฉีกปูใส่ หนึ่งชิ้น
เอาอีกไหม หรือว่า พอก่อน
พอก่อนแล้วกุ้ง กุ้งเยอะเลยนะโอ้โห สุดท้ายสุดท้ายก็ใส่ มะละกอแล้วนะ
ใส่นี่ก่อน
อืม อ่ะ เสร็จแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยนะการตำส้มตำของสาวมหาลัย โอ้โหเป็นไงฮะหน้าตาฮะส้มตำ มีท็อปปิ้งด้วยไม่ว่าจะเป็น แหนมนะแล้วก็ ไข่กุ้งนะแล้วก็ แคบหมู แครอทจิ๋วนะผักเนี่ยถือว่าน่าทานเลย มาฮะ กินด้วยกัน อ่ะมาลองชิมฝีมือลูกสาวดู คำแรกอืม อืม สุดยอดอร่อยฮะอร่อย มันได้รสชาติของ ตำป่านะ ผสมหลากหลาย ผักหลากหลายอย่างเลย แถมมีท็อปปิ้งที่เป็น แหนมอีกนะ เป็นทั้งแหนมเป็นทั้ง ไข่กุ้ง ตามสูตรสาวมหาลัย ก็ไม่มีข้าวเหนียวกินเป็น แบบ ข้าว ข้าวสวยธรรมดา รสชาติกลางๆนะ ไม่เผ็ดนะ ใส่พริกไปกี่เม็ดเนี่ย สาม สี่เม็ด
จะเป็นพริกแห้ง
อ่าเป็นพริกแห้งนะสูตรนี้ หนูดูไข่กุ้งเพียบเลย โอเคฮะสูตรนี้ผ่านผ่านนะ น้าเล็กให้ผ่าน อืม มีแหนมด้วยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชิมฝีมือลูกสาวนะก็ถือว่าโอเคเอาตัวรอดได้นะ อ่ะเดี๋ยวไปถามเจ้าตัวก่อน เป็นไงรสชาติตัวเองพอใจฝีมือไหม โอเค อ่าไหนชิมให้ดู
ก็ใช้ได้
ใช้ได้นะอ่าชิมให้ดูหน่อยสิ
แป๊บหนึ่ง
อืม อืม อืมนั่นนะโอเคครับผม